สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H.
เอ
Aloha
Aloha Aloha
Aloha สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่า
พลาซ่าเช้าจัดเต็มเย็นจัดหนักนะครับวันนี้อยู่กับโบแล้วก็พี่เฟียสนะครับผม
ใช่แล้วนะฮะก็
ต้อนรับกลับมานะครับผม
เห็นไหมฮะว่าตัวดำขึ้น
ที่ต้อง Aloha เนี่ยเพราะเจ๊ไปเที่ยวฮาวาย
ใช่แล้วแล้วเขามีสัญลักษณ์มืออย่างนี้ด้วยช่างกาบอกว่า how are you how are you
อ๋อนี่คือจริงๆเป็นการทักทายปกติของเขาเลยใช่ไหมเฟียสอ๋อเหมือนโรนัลดินโญ่นะอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่อย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้
เป็นไงบ้างสนุกขนาดไหนครับ
สนุกมากไปว่ายน้ำกับปลาโลมา
ครับ ไอ้ รู้ไงข้างๆอาจจะเป็นฉลามก็ได้นะ
ไม่ใช่เป็นปลาโลมามันเป็นปลาโลมาพันธุ์เล็กอุ้ยนี่ดูตามรูป
ครับ อ๋อนี่ผมได้ตามอยู่ในไอจีของพี่เฟียส
นี่คือนาปาลีโคสเกาะคาวาอิ
อันนี้ต้องเข้าไปที่ชื่อ Photography
Photography นี่เล่นโยคะบนหน้าผา
โหสวยมาก
โดนพ่อด่าเบาๆถูก
ออกมันอันตรายอันตรายใช่ไหมแต่เป็นประเทศที่ภูมิประเทศเขาสวยมากเลยนะพี่เฟียส
เนี่ย สวยมากแล้วก็เนี่ยดูน้ำนี่คือน้ำตกที่เจมส์บอนด์ก็ไปถ่ายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเหรอ
นี่เป็นน้ำตกคู่
ผมชอบจุดหนึ่งที่พี่เฟียสไปแล้วเจอแบบลาวาที่ไหลลงทะเลอะฮะอันนั้นสวยมาก
ก่อนนั้นยังไม่ได้ไปก่อนนั้นชื่อเกาะบิ๊กไอแลนด์ไม่ได้ไป
อ๋อเหรออันนั้นสวยมาก
นะฮะเราต้องกลับมาเก็บตังค์ก่อนเพราะว่าเงินไม่ถึงค่ะ
ครับผมได้ข่าวว่าล่าสุดค่าโรงแรมยังไม่ได้จ่ายด้วยนะครับผม
ตอนนี้ติดหนี้เพื่อนอยู่เบาๆ
อ่ะก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยพิธีกรเราเที่ยวกันสนั่นเลยตอนนี้นอกจากพี่เฟียสแล้วเจ๊เอกกี้ก็ยังอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ เจกี้ก็บุกตะลุยหนุ่มประดิบเต็มที่เลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวกลับมาวันพุธนะฮะคุณผู้ชมวันนี้อยู่ด้วยกันนะฮะซึ่งสามารถพูดคุยทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับส่งข้อความมาเอ้ยทำไมสะอึกเช้านี้ขอโทษด้วย
ใช่ คุณเป็นอะไรคุณ
ไม่รู้ทำไมสะอึกไม่รู้ส่งข้อความมาได้นะครับ4764106นะครับ
นะครับก็ทักทายกันได้แล้วก็คนที่ดูอยู่ผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็ Facebook Live ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่เลยครับมาเข้าช่วงแรกเลยดีกว่ากับช่วงเมาให้แซ่บ
เมาให้
มาจัดเลยดีกว่าครับพี่เฟียน
เช้านี้เราต้องพูดถึงเลยคนนี้นะฮะเรียกว่าเป็นคู่ขวัญ
ครับ อุ้ย
คู่ขวัญในใจของข้าพเจ้า
ไอ้ยาใคร
อาร์ตประสุทธิ์เป็นญาติเพื่อนฉัน
ไอ้ จริงมั้ย
จริง
แล้วเคยสัมภาษณ์ไปแล้วด้วย
เป็นญาติเพื่อนฉันตายแล้วนะอาร์ตประสุทธิ์ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็จะมีข่าวเข้ามีงานเข้าตลอดเวลานะฮะ
ครับ ตลอดนะ
ทำเอาแฟนคลับฮือฮาอีกแล้วหลังจากลงรูปอ๋อ
อุ้ย
my god
เดี๋ยว ไอ้เมื่อกี้มันคุณนิกกี้เนี่ย
นิกกี้ณฉัตรของเรานั่นเอง
ไม่ใช่นิกกี้9 นิ้วนะแต่เป็นนิกกี้ณฉัตรที่เคยมัน
นิกกี้ณฉัตร
อดีตพิธีกรของเราด้วย
คุณอย่าเรียกเขาว่าอดีตเขาอาจจะเป็น future ก็ได้
ก็เป็นเพื่อนพิธีกรที่เคยวนเวียนมาอยู่ที่นี่
ถูกต้องแต่ว่าเขาไปกอดกันในสระสร้างกระแสฮือฮามาก
ครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำให้หลายคนเนี่ยรวมกระทั่งดิฉันด้วยนะฮะอยากจะแทรกตัวอยู่ตรงกลาง
ครับ อยากจะไปอยู่เป็นไส้
เราแบบทนไม่ได้นะฮะคือเขาถ่ายรูปเล่นๆกันแหละแบบเปลือยท่อนบนอยู่ในสระว่ายน้ำแบบแนบชิดสนิทสนมซึ่งทั้งคู่เขายืนยันว่าไม่ได้เป็น
<laughs> ครับผม ฮะ แต่ขนลุกกันนะขนลุกเบาๆ
ทำไม
มันตัวกำกามนะกำกามทั้งคู่เลย
บอ ฉันชอบ <laughs> อ่ะ
ครับ
นะฮะก็หลายคนก็บอกแอบออกปากแซวว่าเอออาจะเปลี่ยนรสนิยมหรือเปล่าเราขอยืนยันว่าไม่ใช่เขาถ่ายกันขำๆสนุกสนุก
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า ครับผม
นะฮะและมีอีกเรื่องหนึ่งคือเขามีข่าวว่าเขาจะไปร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องสายลับเกมโปมอน008
อืม
ด้วย
อ่า
ซึ่งภาพยนตร์นี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนุ่มอาร์ตฮะก็ถูกโยงกระแสไปกับเกมโปเกมอนโกที่ตัวเองกลืนน้ำลายก่อนหน้านี้ว่าจะไม่บอกว่าจะไม่เล่นจะไม่ไปยุ่งด้วยอย่างนี้นะฮะเจ้าตัวก็เลยออกแสดงตัว
ครับ อ้าว อ๋อ
ที่เขาเคยจวกผ่าน IG สำหรับคนที่เล่นโปเกมอนนั่นเองนะฮะว่าบ้าตามกระแสการตลาดนู่นนี่
ครับ อ๋อว่า อ๋อช่วงฮิตๆใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนี้ก็ไปเล่นหนังเรื่องที่มันเกี่ยวกับอะไรโปมอนอะไรสักอย่าง
ครับ ชื่อคล้ายๆเกมไง
เขาจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปให้เขาพูดดีกว่าฮะเชิญชมฮะ
ไม่ใช่อึกแล้วขอโทษนะ
อ๋ออันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลยเพิ่งจริงเพิ่งรู้ชื่อเมื่อไม่กี่วันนี่เองมั้งครับ
อ๋อคือเรารับเล่นก่อนแต่ชื่อตอนนั้นยังไม่มีชื่อเรื่อง
ใช่ใช่ใช่โอ้ยจริงๆก่อนจริงๆรับเล่นเรื่องนี้ก่อนที่จะมีข่าวเรื่องโปเกมอนอีก
อ๋อ
แต่คือในเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องตามจับตัวนั่นโน่นนี่ใช่ไหม
ไม่ ไม่เกี่ยวครับถ้าเราเป็นคนคิดเราจะกลัวแต่เราไม่ได้เป็นคนคิดเนี่ยฮะ เราไม่ได้เป็นคนคิดถ้าเราเป็นคนคิดว่าชื่ออะไรแล้วเรานี้อันเนี้ยค่อยมาด่ากัน
นี่การกอดกันนัวเนียฉ่ำ
อ๋อนิกกี้อ๋อครับนิกกี้
ไปนัวกัน นัวกันในน้ำฮะ
คือเราไปถ่ายรายการหนึ่งเป็นรายการท่องเที่ยวมันเป็นซีนปิดคือมันเป็นซีนปิดที่ต้องแบบเหมือนโชว์สถานที่เขาอย่างเงี้ยครับมันเป็นซีนปิด พี่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆเราใส่กางเกงอยู่ล่างเราใส่กางเกงอยู่ล่างแล้วก็แบบเหมือนแบบนิกกี้ความที่เราสนิทกันนะครับนิกกี้มันก็มากอดแล้วก็แบบเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยผมก็เลยลง IG เล่นโอ้โหกลายเป็นกระแสแบบโอ้ยลงข่าว
เปลี่ยนไปจริงๆไหมคะ
อะไรนะ
เปลี่ยนรสนิยม
บ้าเหรอ
เออแสดงว่าตอนนี้ก็ยังโสดสนิท
โสดครับโสดครับ
ไม่มีแบบว่าชอบ
มีมันถามว่าโสดมันมีคนคุยแหละครับมันมีคุยแหละแต่เดี๋ยวก็พูดไปก็แบบหาปฏิเสธมันมีคุยแหละแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเป็นแฟนดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่มีคุย
เอานะฮะคราวหน้าถ่ายรายการแบบนี้ก็อย่าลืมชวนกันบ้างนะฮะ เราจะตามไปเจาะให้เลยฮะบันเทิงพลาซ่าเจาะให้สนิทเลย
ครับผม คือหลายๆคนบอกว่าดีมากๆอยากให้มีเวอร์ชัน2ออกมานะครับ
ดีงาม สาววายกรี๊ดกันสนั่นเลย
แต่นิกกี้ชอบเล่นอย่างเงี้ยชอบเล่นวายไงเห็นแล้วขนลุกไปหมดเลยนะฮะ
คนลุก
<coughs> แล้วมาต่อกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมมาต่อกันที่นางร้ายหน้าหมวยคนนี้สาวเมพิชชนาธ
เมย์
สาวเมย์เนี่ยก่อนหน้านี้เพิ่งโดนกรณีที่ถูกหนังสือพิมพ์บันเทิงฉบับหนึ่งนะครับลงขั้นคือลงเนี่ยลงในข้อความที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณว่าเปิดซิงอะไรอย่างเงี้ยของเจชนาทิพย์ครั้งแรกของนักบอลเจชนาทิพย์อะไรเงี้ยก็คุณเมย์เขาออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่พอใจมากมีการฟ้องร้องอะไรกันซึ่งล่าสุดเนี่ยสาวเมย์เขาบอกว่าออกมาเปิดใจยืนยันว่าไม่ฟ้องร้องเอาความนะครับแต่อยากขอให้เห็นใจในการเขียนพาดหัวข่าวให้มันใช้ถ้อยคำให้มันสุภาพนิดนึงคือบางทีอ่านแล้วมันรู้แหละว่าไม่ได้หมายถึงขนาดนั้นแต่ว่าพออ่านแล้วเนี่ยมันก็ใช้ภาษาที่ค่อนข้างล่อแหลมไงพี่เฟียส
ครั้งแรกอะไร สำหรับผู้หญิงมันเสียหายเนาะ
ใช่เมย์เขาก็ไม่ค่อยโอเคนะครับแล้วก็เมย์เนี่ยเปิดเผยด้วยว่าหนุ่มเจชนาทิพย์เนี่ยโกรธมากหลังจากได้เห็นพาดหัวข่าวนี้ใครเห็นก็ต้องโกรธป่ะ <laughs> มันไม่โอเคคือเจอาจจะไม่ได้โกรธว่ามาพูดถึงเขาแต่โกรธในฐานะที่ผู้หญิงอ่ะแฟนเขาโดนพาดหัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับมีส่วนที่สาวเมย์นะครับนอกจากนี้นอกจากข่าวนะอันนี้อีกประเด็นเมย์เนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำนะครับโพสต์ลง IG ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวว่า เจเนี่ยหึงมาก
เออ
ไม่อยากให้สาวเมย์เนี่ย
ใส่ชุดว่ายน้ำวับหวามเออ
ใส่ชุดว่ายน้ำโชว์อย่างนี้แล้วคนก็ไปดูกันเจไม่ชอบนะ
อืม เจมีปลื้มนะฮะ
แต่รูปนี้สาวเมย์เนี่ยลงแล้วก็มีการแท็กไปหาหนุ่มเจด้วยขออนุญาตแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
เออ เออ
ต้องไปถามสาวเมย์ดูนะครับเชิญครับ
เมย์แท็กทุกรูปอยู่แล้วอะ เดี๋ยวนี้เวลาไม่แท็กก็บางทีก็มีแฟนคลับมาแบบทำไมรูปนี้ไม่แท็กไม่ขี้เกียจมี drama กันก็ได้แท็กทุกรูปโอเคเราก็เกรงใจแฟนในระดับหนึ่งแต่ให้แบบ จะต้องไม่ใส่ชุดว่ายน้ำไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเมย์คงไม่ทำขนาดนั้นไม่อยากให้ไปถามคนที่พาดหัวมากกว่าไม่ว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในการพาดหัวแรงแบบนั้นแล้วก็ ตัวเมย์ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะคือเมย์เป็นคนที่ถ้าเมย์อยากได้คำขอโทษขอโทษมาเมย์ก็จบเมย์ไม่ฟ้องก็ได้เพราะว่าเท่าที่เมย์รู้คือเมย์เช็คมาก็มีคนฟ้องอยู่หลายคนกับสื่อทุกเล่มเลยว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องยกระดับการเขียนข่าวที่ มันสร้างสรรค์สังคมแล้วมันก็เยาวชนมันก็เห็นพวกเราเป็นแบบอย่างด้วยเลยเมย์ทำแทนเพื่อนๆทุกคนละกันใครจะว่าแบบยังไงเมย์ก็ว่า เมย์คิดว่าเมย์ไม่ผิดนะเพราะว่ามันเกินไปจริงๆ
หลายๆอย่างนะฮะก็เวลาจะลงพาดหัวข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดถึงคนที่เป็นข่าวด้วยนะ
จริง
มันบางทีเขาไม่ได้เป็นแค่เขาครอบครัวเขาคนใกล้ตัวมันอ่านดูมันก็รู้สึกไม่ดีนะครับ
ถูก ถูก บางคนพลาดแบบพลาดเอาสะใจเฉยแต่ว่า
ใช่
มันไม่โอเคอ่ะ
เนาะมันไม่โอเคคนอ่านบางทีก็ไม่ต้องการความสะใจขนาดนั้นหรอกนะอีกประเด็นหนึ่งคือกรณีที่มีข่าวมาว่าสาวเป้ยปานวาดเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่สองหลังจากที่พี่หนิงปณิตาเนี่ยมีการไลฟ์ผ่าน Facebook ว่า
อืมอืมอืม
พูดถึงว่าสาวเป้ยเนี่ยท้องนู่นท้องนี่
เออ
นะครับท้องนู่นท้องนี่คือไงก็คือท้องนั่นแหละแต่ว่าสาวเมย์เนี่ยสอบถามไปทางทั้งคู่แล้วก็คือจริงๆไม่ได้ท้องคือสาวเป้ยช่วงนี้เนี่ยมีหน้าท้องนิดนึงพี่หนิงก็เลยแซวไป
เออ อ๋อ
จริงๆไม่ได้มีลูกยังไม่ได้ท้องลูกคนที่สองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหนุ่มคุณพี่ป๊อปเนี่ยก็อยากจะมีลูกคุณสามีอยากมีลูกทั้งสองแต่ว่าสาวเป้ยยังไม่ใจอ่อนนะครับก็อดทนรอกันไปก่อนนะสำหรับกองเชียร์นะครับ
คุณสามี อืม นะฮะเออ
นะยังไม่มีนะครับ
นะครับก็ค่อยๆดูกันไป
ใช่ใจเย็นนิดนึงแต่ว่าถ้ามีคนที่สองแบบผมว่าก็ไม่แน่นะคงไม่นานป่ะเพราะลูกคนแรกก็เริ่มโตแล้วนะพี่เฟียส
<laughs> อืม เพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยบอกว่ามีลูกคนที่สองให้มันแบบทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ไหม ใช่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 
นะฮะอ่ะมาถึงอีกสาวหนึ่งที่โดนพาดหัวเลยนะฮะ
ครับผม
พาดหน้าเลยดีกว่าเพราะคราวนี้เป็นเรื่องเน้นไปที่หน้าของนางนะฮะที่ต้นหอมศกุนตลาเกิดอาการปรี๊ดแตกขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวใคร เฮ้ย ดีเจต้นหอม
<laughs> เฮ้ยปรี๊ดแตกปกติเราไม่ค่อยเห็นต้นหอมปรี๊ดนะ
นั่นน่ะสิก็เมื่อกี้พี่ป๊อปบอกเอ๊ะเรื่องนี้จริงๆหอมเขาไม่ค่อยแคร์นะ
ถูกเพราะหอมเขาบอกตลอดว่าเขาทำหน้าเขาทำอะไรมาบ้างนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อเห็นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนำรูปสมัยก่อนฮะมาเปรียบเทียบหน้าปัจจุบันกับหน้าสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็ขึ้นหัวพาดหัวข่าวแรงว่าเหตุผลเดิมสวยขึ้นเป็นกองนะฮะอ้างจัดฟันหน้าเปลี่ยนเข้ารูปอีกราย
ครับ ไหนผมขอดูหน่อย ฮะ อืม ครับ
งานนี้ทำให้บอกว่า ต้นหอมนี่องค์ลงเลยทีเดียวเลยที่โดนพาดหัวแบบนี้นะฮะ <laughs> ก็เลยร่ายยาวผ่านไอจีส่วนตัวเลยครับ
ครับ
ล่าสุดต้นหอมก็เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวผ่านสื่อนะฮะ จะว่ายังไงเดี๋ยวต้องไปฟังกัน แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตากันอยู่ก็คือ
หนุ่มใช่ไหม
หนุ่มซันประชากรของเราเนี่ยกับต้นหอมอะไรยังไง
นี่ไง ครับ
มีรูปคู่ แล้วก็มีถ่ายรูปมีจุ๊บแก้มมาเบา
ยังไงกินเด็กเหรอ ยังไงหอม
<laughs> โอ้แต่ละพูดแล้วหิว
<laughs> ไม่เอาสิเราไม่หิวตาม
อ่ะต้นหอมจะอะไรยังไง เคลียร์ด่วนจ้า
เราจะ
ช่วงนี้กับซันสนิทกันค่อนข้างมากค่ะ ก็เป็นคนที่เราไปไหนมาไหนได้ รู้สึกว่าสบายใจ โอกาสพัฒนามันเป็นไปได้เพราะต่างคนต่างโสด แต่มันจะพัฒนาต่อเมื่อมีใครสักคนหนึ่งเริ่มจีบกัน แล้วหอมเดาว่าไม่น่าจะเป็นหอมแหละเพราะว่าเขาเรียบร้อย <laughs> เราก็ หมาหยอกไก่มาตั้งนานแล้วเนาะ หอมไม่ชอบที่ใช้คำว่าอ้างอะไรเงี้ยอ้างมันดูเหมือนโกหกอะไรเงี้ยซึ่งหอมไม่เคยปิดเรื่องศัลยกรรมเลย หอมก็ขึ้น IG ให้รู้สึกว่าการพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีผลต่อความรู้สึกหอมแค่เหมือน ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าหอมไม่ได้โกหก
อ๋อ
<coughs> มันเป็นเรื่องนี้
เขาปี๊ดตรงที่บอกว่า
ครับ
พูดเหมือนว่าหอมโกหก
ครับ
อ้างว่าจัดฟันแต่ว่าจริงๆแล้วหอมไม่เคยปิดบังหอมทำอะไรหอมบอกหมดแต่ว่าที่หน้าเขาเปลี่ยนไปเพราะมันมีเรื่องของการจัดฟันเข้ามาจริงๆ
ครับผม
อย่าไปบอกว่าเขาโกหก
ใช่
นี่คือเขาปี๊ดตรงนี้
ซึ่งจริงนะปกติหอมก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าหอมทำอะไรบ้างนะครับทำเยอะขนาดไหนไม่ได้เยอะมาก
ฮะ ใช่ ตั้งแต่หัวจดเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เขาก็สวยขึ้นจริงๆไงหลายๆคนก็เลยมองว่ามาทำเยอะหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากหรอกก็ผู้หญิงต้องดูแลตัวเองเนาะ
เขาสวยขึ้นจริงๆ ถูกส่วนเรื่องซันประชากรหอมคะปรึกษานี่ก่อน
ครับ ทำไมอ่ะ
ข้ามร่างนี้ไปก่อนนะคะถึงจะได้ถึงตัวซันนะฮะ
แม่หลายๆคนรู้สึกว่าเลงซันกันเยอะจริงๆนะฮะ
พูดแล้วก็
ก็ happy กับเพื่อนเนาะ
ยุงกัด
คันไปหมดเลย มาแล้วไปต่อกันตรงนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งเกากันนะฮะต่อกันที่นางเอกเรื่องราวดีๆสาวแพนเค้กเขมนิจนะครับ
ดีฮะ
ล่าสุดกลายเป็นคุณป้าไปแล้วนะ
คุณป้า
คุณป้าไปแล้วเพราะว่าพัตเตอร์น้องชายนะฮะกับภรรยาสาวคุณพัชชานะครับก็คือให้กำเนิดลูกสาวคนแรกออกมาแล้วเมื่อวันที่
แพน
23 กันยายนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
โอ้ดีใจด้วยฮะ
น่ารักมากซึ่งวันที่ 23 เนี่ยตรงกับวันเกิดของสาวพัชชาภรรยาของน้องพัตเตอร์ด้วยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าในครอบครัวเนี่ยจะมิกรเนี่ยโอ้โหเห่อหลานคนนี้กันมาก
อืม
<laughs> คุณปู่คุณย่าเนี่ยซื้อของรับขวัญหลานกันเต็มเลยหลายๆคนก็เลยสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยสาวแพนเค้กมีของขวัญเนี่ยเตรียมรับขวัญหลานหรือยังนะครับอีกประเด็นก็คือตอนนี้มีข่าวว่าสาวแพนเค้กเตรียมทำแบรนด์เสื้อผ้าเด็กมาแล้วนะ
เอ อ โอ้
เนี่ยเปลี่ยนวิกฤตไม่ใช่วิกฤตคือจับเอาเรื่องนี้เอามาเป็นโอกาส
จับโอกาสมาเป็นอีกโอกาสหนึ่ง
ทำมาเป็นธุรกิจขึ้นมาได้อะเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
น่าสนใจจริงๆค่ะ
น่าทำนะ
เป็นคุณป้าแล้วค่ะ เป็นแบบ official แบบว่าอ้าตายแล้วก็ดีค่ะ ที่บ้านก็มีชีวิตชีวาดูแบบ คือตื่นเต้นกันใหญ่ คุณปู่กับคุณย่านี่ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้เห็นรูปปุ๊บมาแล้วบอกฮะมาแล้วเหรอ รีบออกจากบ้านแบบกุลีกุจอกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีนะคะ คือเราก็ไม่เคยเห็นความรู้สึกแบบนี้จากน้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนแบบเขามีของของเขาอะลูกเขาแล้วก็แบบ อยากจะอุ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบดีใจมาก
ตอนนี้ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งค่ะ ตอนนี้เราเรียกกันว่าน้องหญิงก่อน เพราะว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเดี๋ยวชื่อในกำลังรออยู่ค่ะ พี่แพนล่ะคะ <laughs> พี่แพนเหรอคะ เมื่อวานก็ได้อุ้มหลานไป แต่ก็เดี๋ยวคงจริงๆคงมีให้ได้เรื่อยๆแหละค่ะ
แพนมีธุรกิจเสื้อผ้าด้วยจะมีคอลเลคชันพิเศษสำหรับน้องไหมคะ
เนี่ยแหละค่ะเลยต้องคิดเลยเมื่อวานว่าเดี๋ยวเราคงมีคอลเลกชันของคุณหลานและคุณป้าออกมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวคงได้ทำอะไรใหม่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้จับแต่งตัวเป็นตุ๊กตาด้วยค่ะ
โอ
โอ้ย้ดีจังเลยอ่ะ
รับทรัพย์กันอีกแล้ว
คือเรียกว่าน้องหญิงนี่พาซับให้กับครอบครัวจามิกรมากๆเลยนะฮะ
ใช่เลยครับ
มันน่าจะมีคอลเลกชันแบบพอเรามีแฟนใหม่ปุ๊บเราก็ต้องออกเสื้อผ้าแบบคอลเลกชันใหม่เลยดีมะ
<laughs> คอลเลคชัน
ผู้ชายผู้หญิงคู่กันอย่างนี้ดีมะ
<laughs> ต้องเปลี่ยนแฟนไงถ้าอย่างนั้นน่ะชีวิตลำบากอีกนะครับผมแต่ว่าก็ยินดีกับครอบครัวจามิกรด้วยนะมีหลานคนแรกนะครับผม
น่ารัก ว่างๆเอามาเล่นบ้างนะชอบเล่นเด็ก
เดี๋ยวรอดูว่าหน้าตาจะน่ารักขนาดไหนนะครับส่วนน้องแพนเค้กเนี่ยเปิดเผยเรื่องว่าตอนนี้แม่หน่อยเนี่ยเตรียมนะครับยกกองถ่ายซีรีส์นางฟ้าไร้ปีกนะครับไปถ่ายกระทำกันที่ฮ่องกงหลังก่อนหน้านี้เนี่ยไปถ่ายกันที่ยุโรปถึง3ประเทศโอ้เป็นละครที่ลงทุนเยอะมากเลยนะพี่เฟียส
ครับ อืม อยากไปเป็นเด็กถือกระเป๋าให้ป้าแพนเค้กเลย
<laughs> ขอไปสักประเทศนะไปฮ่องกง
<laughs> อยากไปเที่ยว
<laughs> เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันฮะว่าละครเรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะมีฉากสวยๆที่ไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้ชมกันแน่นอน
ใช่เลยครับผม
ที่นี่นะฮะมาถึงช่วงรวมเด็ดสเก็ตบันเทิงชื่อนี้คุณเอกเป็นคนตั้งนะ
ใช่เลยครับผม
คุณคะฟังแล้วดิฉันสเก็ตขึ้นเลยค่ะ
ทุกวันนี้แกอยากจะคิดเงินค่าตั้งชื่ออยู่เหมือนกันแต่เราไม่ยอมนะฮะ
อุ้ยแต่ละเราต้องอย่างนี้เราต้องเอาบ้างนะ
อ่ะ
ไปชมกันในช่วงนี้ฮะสเก็ตบันเทิงครับ
ครับผม ไปเลยครับผม
มอสปฏิภาณใจหายลูกสาวผลัดกันป่วยเผยน้องสวรรค์ไม่สบายเป็นไข้ขึ้นสูงแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นส่วนน้องสโหนติดไข้แทนต้องแยกออกจากกันรับดีใจน้องสวรรค์เรียกป้าป๋าได้แล้ว แท็กพระรันยูโวเตรียมเปลี่ยนลุคตัดผมทรงใหม่รับตำแหน่ง CEO บริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองที่จังหวัดเชียงใหม่เล็งเปิดตัว 14 พฤศจิกายนนี้พร้อมฟุ้งมีสาวคุยแต่ยังไม่ใช่คนพิเศษ เต๋าเศรษฐพงษ์โต้เล่นเลิฟซีนในซีรีส์กับใบเตยสุวพิษเยอะจนปั๊บโปเตโต้หึงตามเฝ้าฝ่ายหญิงถึงกองถ่ายขำๆข่าวลือต้องขออนุญาตพี่ปั๊บก่อนเล่นเลิฟซีนทุกครั้ง ซินทศพรเดินสายโปรโมทซิงเกิลใหม่อยากบอกว่ารักเผยแนวเพลงบอกรักใสๆปลื้มกระแสตอบรับดีหลังปล่อย MV แจ้งตัดผมสั้นเพราะอยากเปลี่ยนลุคดูสดใสดูชิลขึ้น
ครับผมปิดท้ายเบรกนี้กันที่เกมโชว์ที่แจกอย่างบ้าคลั่งนะครับคุณผู้ชมครับ The Price is Right Thailand ราคาพารวยนะครับผมสัปดาห์นี้เอาใจคนรักการถ่ายรูปนะครับด้วยการแจกกล้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Casio X-Slim EX FR 100 Ricoh กล้อง 360 องศานะครับรุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าคุณผู้ชม The TAS เนี่ย The TS หรือเปล่า
Theta S หรือเปล่า
ไม่รู้ Theta S หรือเปล่าแต่ว่ารุ่นนี้เขาบอกว่ายอดฮิตเลยนะครับแล้วก็ GoPro Hero 4 Silver Edition ด้วยง่ายๆนะฮะเพียงเกาะหน้าจอรอชมรายการ The Price is Right Thailand ราคาพารวย และก็ร่วมสนุกในรายการทายราคา 2 นะครับ 2 ตัวกลางนะครับ เอาอีกทีนะฮะ ย้ำอีกทีก็คือให้ทายราคา 2 ตัวกลางของสินค้าให้ถูกต้องเท่านี้เองคุณผู้ชม ก็รับไปเลยนะครับ 1 วันแจกกล้อง 1 ตัวตลอดทั้งสัปดาห์นะครับลูกค้า True เนี่ยลงทะเบียนได้ที่ดอกจัน 470 ดอกจัน 14 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะจ๊ะนะครับลงทะเบียนครั้งละ 3 บาท แล้วก็ส่ง SMS ทายราคาครั้งละ 6 บาทนะครับประกาศผลผู้โชคดีท้ายรายการอย่าพลาดชมนะครับ The Price is Right Thailand ราคาพารวยออกอากาศจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงทางช่อง 24 True4U ของเรานะครับ
ย้ำเวลาอีกทีหนึ่งจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ
ใช่
ทุ่มตรงทางช่อง 24 True4U นั่นเอง
ทายราคาตัวกลางเท่านั้นเองเนาะ
โหอยากได้อะ
นะฮะ
สัปดาห์นี้ของรางวัลดีดีนะฮะ
อยากได้กล้องสักตัว
อยากได้ 3 ตัวเลยครับ
แบ่งๆกันหน่อยสิ
นะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งและช่วงหน้ากลับมามีคลิปน่ารักน่ารักจากน้องอากิจัง
อุ้ยอากิใคร
น้องอากิจังเดี๋ยวจะมาเป็นพิธีกรใหม่ของที่นี่
ไหนอากิอยากเจอน้องอากิ
น้องอากิจังวันนี้ต้องบอกว่าพาไปดูคลิปพิเศษเลย
เอ็กไหมเอ็กไหมเอ็ก
คุณ
เอ็กไหมเอ็กไหม
XO
โอ้ย XO ด้วยทางไหนวะ XO
XO อย่างงี้ไงเล่นเกมไงเราจะพูดถึงน้องอากิจัง
ครับผม
เป็นบอกว่าสาวบอกว่าเกชาแห่งแดนอาทิตย์อุทัยน่ารักมากเลยวันนี้ที่จะพาไปดูเดี๋ยวจะชวนมาเป็นพิธีกรเนี่ยบันเทิงพลาซ่าด้วย
อุ้ยแล้วเจ๊เอกกี้จะทำยังไงถ้าน้องอากิมาอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยเอกกี้ไป อากิจังให้อากิจังขี่คอเธอดำเนินรายการเลย
อนุญาตมาจากญี่ปุ่นนะผมอนุญาต
แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขามากับออมิซังด้วยเป็นซามูไรแห่งแดนอาทิตย์อุทัย
ขอชม แปลกๆแล้วคุณแล้วเฮ้ย
เอาเป็นว่าไปชมกันเลยดีกว่าว่าอากิจังคือใคร
อากิจัง
อากิจัง
นั่งรอเกอิชา ด้วยความหวังว่าเธอจะมาหา ทันใดนั้นเกอิชา ก็โผล่ขึ้นมา ได้มาหาซามูไรหนุ่มอยู่ตรงนี้ชิง ชีโชยโคชิกา
นะฮะนั่งดีๆนะฮะเดี๋ยวยูกะตะจะโผล่แต่อากิจังก็คือเอกกี้นี่นะ
นี่เราเอาคลิปมาจาก ไอจีของเอกกี้ไง
ครับผม
นางไปเที่ยวคิวชูมา
โอ้ happy เนาะใส่ชุดยูกะตะเดินกันกลางคืน
แล้วนางก็จินตนาการตัวเองว่านางเป็นเกอิชา
<laughs> คนที่พากย์เสียงก็คือพี่เอ๊ะนะฮะพี่เอ๊ะลองฟองนะฮะ
เอ๊ะลองฟองพากย์ให้เลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะเอาให้หายคิดถึงนะสำหรับคนที่บอกคิดถึง
ใช่
ทั้งเอกกี้แล้วก็พี่อ้อมด้วยนะฮะ
ถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวพี่เอกกี้เนี่ยจะกลับมาวันพุธนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ช่วงนี้ปล่อยเจ๊เข้าไปเที่ยวก่อนเนาะ
ใช่ช่วงนี้นางจะต้องแบบปล่อยความมโนของนางไป
นะครับ ใช่เลยครับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวอยู่กับรายการต่อไป True Movie World นะครับวันนี้มีเรื่อง Forbidden Kingdom หรือว่า1ฟัด1ใหญ่ต่อใหญ่ให้ รอติดตามด้วยกันนะครับผม
ติดตามชมกันได้นะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะบันเทิงพลาซ่าในช่วงเย็นตอน
ครับ
5:30 นนั่นเองนะครับ
เจอกับพี่อ้วนด้วยนะครับเช้านี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ